เคยคิดไหมว่าอะไรที่ทำให้ประเทศเหล่านี้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นใช้เวลาเพียง ห้าสิบ ปี สร้างเศรษฐกิจจนยิ่งใหญ่ และเป็นประเทศต้นกำเนิดของผู้ผลิตชั้นนำที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมต่างๆอย่างมากมาย เกาหลีใต้ใช้เวลาไม่กี่สิบปีทำให้โลกได้รู้จักวัฒนธรรมเคป๊อป นักฟุตบอลทีมชาติได้ไปบอลโลกทุก สี่ ปี และมีนักกีฬาได้เหรียญทองโอลิมปิกอีกมากมาย สิงคโปร์จากประเทศที่ไม่เคยมีผืนแผ่นดินเป็นของตัวเอง ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเหลือกินเหลือใช้ แต่เพียงแค่ ห้าสิบ ปี กลายเป็นศูนย์กลางพาณิชย์ ศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญ และเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ร่ำรวยติดอันดับหนึ่งในสามของโลก ปัจจัยหนึ่งซึ่งเป็นพลังสำคัญที่นำพาประเทศเหล่านี้ไปสู่ความสำเร็จก็คือ ความมีวินัย แล้วประเทศไทยของเราล่ะ ให้ความสำคัญกับความมีวินัยเหล่านี้มากแค่ไหน รับผิดชอบต่อหน้าที่ เคารพสิทธิของผู้อื่น รักษากฎหมาย ตรงต่อเวลา เคารพกฎจราจร หัวใจของความก้าวหน้าคือการพัฒนาคนในชาติให้มีระเบียบวินัย ร่วมส่งเสริมให้เด็กไทยมีวินัยโดย สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ